สวัสดีค่ะ คลิปนี้ได้ยินเสียงอะไรไหมคะ อยากทราบไหมคะว่าตัดหญ้าในร่องมันก่อนทำไมคะ เพราะอะไรทำไมถึงทำแบบนี้ ฝากกดติดตามช่อง Yau Yauchannel ด้วยนะคะ เราตัดหญ้าในร่องมันก่อนนะคะ ก็เพราะว่าเราจะฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะคะ เพราะว่าทำให้ประหยัดยาฆ่าหญ้านะคะ แล้วก็ทำให้หญ้าเนี่ยตายเร็วขึ้นนะคะ ยาฆ่าหญ้าปีนี้แพงมากเลยนะคะ เป็นสองเท่าของปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วเราก็ตัดก่อนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นข้าวฟ่างนะคะ ข้าวฟ่างนี้มันจะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ตัดก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปนะคะ แล้วพอปีนี้นะคะ ข้าวฟ่างก็จะไม่เกิดเลยนะคะ ตรงที่ว่าขึ้นเยอะๆนี่ก็จะไม่มีเลยนะคะ ก็จะขึ้นประมาณ สามสี่ ต้น ห้า ต้นอย่างเงี้ยนะคะ ปีที่แล้วเราก็ตัดก่อนแบบนี้นะคะ มันจะเป็นข้าวฟ่างนะคะ ข้าวฟ่างนี้มันจะขึ้นเป็นหย่อมๆนะคะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ ตัดก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปนะคะ แล้วพอปีนี้นะคะ ข้าวฟ่างก็จะไม่เกิดเลยนะคะ ตรงที่ว่าขึ้นเยอะๆนี่ก็จะไม่มีเลยนะคะ ก็จะขึ้นประมาณ สามสี่ ต้น ห้า ต้นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ารากเขาเนี่ยจะดูดเอายาฆ่าหญ้าแล้วก็ทำให้เขาตายเร็วนะคะ อันนี้นะคะ เป็นร่องที่ตัดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ฉีดยานะคะ หญ้าจะขึ้นรกขนาดไหนก็ไม่กลัวนะคะ เพราะว่าเราก็จะตัดก่อนแบบนี้นะคะ หลังจากเราตัดหญ้าได้ประมาณ สามสี่ วันนะคะ เราก็จะฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ เนี่ยพอเราตัดแล้วประมาณ สามสี่ วันหญ้าก็จะแทงใบอ่อนอย่างนี้ออกมานะคะ นะคะ เนี่ยประมาณนี้นะคะ เนี่ยประมาณนี้ทำให้เวลาเราฉีดยาฆ่าหญ้านะคะ มันก็จะดูดซึมใบอ่อนนี้ก็จะดูดยาฆ่าหญ้าทำให้หญ้าตายเร็วขึ้นนะคะ ทำแบบนี้หญ้าตายแน่นอนนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ สวัสดีค่ะ